ธรรมบท ภาคที่สองต่อจาก ครั้งที่ผ่านมา ปุจฉติย่อมถาม ทีตรังซึ่งธิดานิจจังเนืองนิดอิติว่าอัมมะในแม่ตะวางันว่าเจ้าคันหสิย่อมเรียนเอาสิปังซึ่งศิลปะหรืออิติดังนี้ทีตานว่าพระธิดาอาหะกราบทูลว่าตาตะข้าแต่เสด็จพ่ออาหังอันว่าหม่อมฉันคันหามิเรียนเอาอยู่อิติดังนี้อัฏฐะครั้งนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่งอุเทโนอันว่าพระเจ้าอุเทนอาหะตรัสแล้วตังทีตรังกะธิดานั้นว่า พัทเทแน่นางผู้เจริญมาตาปิตโรอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายนะเอวะสักโกนติย่อมไม่อาจนั่นเทียวกาตุงเพื่ออันกระทำกิจจังซึ่งกิจสามิเกนะกัตตพังนามะ ชื่ออันอันสามีพึงกระทำ พาติกะพระคินิโย อันว่าพี่น้องชายและพี่น้องหญิงทั้งหลายณสโกนติย่อมไม่อาจกาตุงเพื่ออันกระทำ กิจจังซึ่งกิจสามิเกนะกัตตพังนามะชื่ออันอันสามีพึงกระทำสเจท่าว่าตะวังอันว่าท่านทัสสี จักให้ชีวิตังซึ่งชีวิตไม่หังแก่เราไส อาหังอันว่าเราทัตวาให้แล้วอิทธิสตานิซึ่งร้อยแห่งหญิงทั้งหลายปัญจห้ากตวากระทำปริวารังให้เป็นบริวารทัสสามิจักให้อัคคมเหสิทธานังซึ่งตำแหน่งแห่งอัครมเหสีเตแก่เธออิติดังนี้ ทีตานว่าพระธิดาอาหะตรัสเลยว่าสเจท่าว่าตุมเหอันว่าพระองค์สักขิสถะจากอาจปฏิฐาตุงเพื่ออันทรงตั้งอยู่เฉพาะอิมัสมิงวจเนในพระดำรัสนี้ไซ อาหังอันว่าหม่อมฉันทัสสามิจักให้ชีวิตทานังให้ซึ่งพระชนชีพโวแก่พระองค์อิติดังนี้อุเทโนนว่าพระเจ้าอุเทนอาหะตรัสละว่าพัทเทนนางผู้เจริญอาหังอันว่าเราสักขิตสามิจักอาจอิติดังนี้สาธีตานว่าพระธิดานั้นสัมปติจิตวารับพร้อมแล้วว่าสามิข้าแต่นายสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้คันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักปิตุของพระบิดาวันทิตวาถวายบังคมแล้วอัฏฐาสีได้ประทับยืนแล้วเอกมันตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่งอาถะครั้งนั้นโสปิตาอันว่าบิดานั้นปุจฉิถามแล้วนางทีตรังซึ่งพระธิดานั้นว่าอัมมะในแม่ สิปปังอันว่าศิลปะนิติตังสำเร็จแล้วหรืออิติดังนี้ทีตานว่าพระธิดาอาหะกราบทูลว่าตาตะข้าแต่เสด็จพ่อสิปปังอันว่าศิลปะณนิติตังไม่สำเร็จแล้วตาวะก่อนอิติดังนี้อัฏฐครั้งนั้นปิตานว่าพระบิดาปุจิตรัสถามแล้วนางทีตรังซึ่งพระธิดานั้นว่าอัมมะในแม่กิงอันว่าอะไรอิติดังนี้ทีตานว่าธิดาอาหะกราบทูลว่าตาตะข้าแต่เสด็จพ่อตุงปัจจัยมากับวัตตินะครับให้แปลว่าอันว่าอันนะครับ อามหากังเอกังทวารังจะวานังจะลัดทุงอ่านว่าอันหม่อมฉันทั้งหลายได้ซึ่งประตูประตูหนึ่งด้วยซึ่งพานะหนึ่งด้วยวัตติย่อมควรครับตรงวาหนังนี่ขึ้นเอกังเข้ามาตัวหนึ่งนะครับอามหากังตัวนี้ให้แปลหักวิพัฒน์เพราะเข้ากับตุงปัจจัยที่แปลว่าอันว่าอันตัวนี้นะครับปิตานว่าบิดาปุจิตรัสถามแล้วว่าอามะในแม่อิทังกัมมังอันว่ากรรมนี้กิงอะไรอิติดังนี้ทีตานว่าธิดาอาหะกราบทูลแล้วว่าตาตะข้าแต่เสด็จพ่อกีระได้ยินว่าโอสถังอันว่าโอสถเอกังขนาดหนึ่งกเหตพังอันหม่อมฉันทั้งหลายพึงเก็บเอาอุปจารัฐายะเพื่อประโยชน์แก่ความเป็นอุปจาระมันตสะแห่งมนตารกะสัญญายะด้วยสัญญาแห่งดวงดาวรัตติงในเวลากลางคืนอัฐิมีอยู่ตัดสมาเพราะเหตุนั้นเอกังทวารังจะวานังจะลัดทุงอันว่าอันหม่อมฉันทั้งหลายได้ซึ่งประตูประตูหนึ่งด้วยซึ่งพาหนะพาหนะหนึ่งด้วยนิคมณกาเล ในการเป็นที่ออกไป เวลายะวาในเวลาหรืออเวลายะวาหรือว่าในสมัยมิใช่เวลาอามหากลางแห่งหม่อมฉันทั้งหลายวัตติย่อมควรอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาสัมปติจิรับพร้อมแล้วว่าสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้เตทเวชนาอันว่าชนทั้งหลายสองเหล่านั้นกริงสุกระทำแล้วเอกังทวารังซึ่งประตูประตูหนึ่ง อัตโนอภิรุจิตังอันพระองค์ทรงพอพระทัยยิ่งแล้วหัตถคตังให้เป็นของไปแล้วในพระหัตถ์ปณะก็วาหนานิอันว่าพานะทั้งหลายปัญจห้าอิติคือกเรนุกาอันว่าช้างพังภัทวตีนามะชื่อว่าภัทวดีคจติย่อมไปปัญญาสโยชนานิสิ้นโยชน์50ทั้งหลายเอกทิวสังในวันหนึ่งทาโสอันว่าธาตุกาโกนามะชื่อว่ากากะคจติย่อมไปสัตถิโยชนานิสิ้นโยชน์60ทั้งหลายเอกทิวสังในวันหนึ่งขึ้นมานะครับอัสสารว่าม้าทั้งหลายทเวสองอิติคือ เวละกังสิจะอันว่าม้าชื่อว่าเวละกังสิด้วยมุญชเกสิจะอันว่าม้าชื่อว่ามุญชเกสิด้วยคัจฉันติย่อมไปโยชนะสตังสิ้นร้อยแห่งโยชน์เอกทิวสังในวันหนึ่งหัตถีนว่าช้างนาลาคิริชื่อว่านาลาคิรีคัจติย่อมไปวีสติโยชนะสตังสิ้นร้อยแห่งโยชน์20เอกทิวสังในวันหนึ่งรัญโยของพระราชาอเหสุงได้มีแล้วหรือแปลว่าได้มีแล้วแล้วก็รัญโยแก่พระราชานะครับเรียกสัมพันธ์คนละอย่างกันกีระได้ยินว่าโสราชาอันว่าพระราชานั้นพุทเทครั้นเมื่อพระพุทธเจ้าอนุปันเนไม่เสด็จอุบัติแล้ว อุปัฏฐาโก เป็นอุปถากอิสรัสสะของชนผู้เป็นใหญ่เอกัสสะคนหนึ่งอโหสิได้เป็นแล้วอัฏฐครั้งนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่งตัสมิงอิสเรครั้นเมื่อชนผู้เป็นใหญ่นั้นคันตวาไปแล้วพหินครังสู่ภายนอกแห่งพระนครนาตวาอาบแล้วอาคัจฉันเตมาอยู่ปัจเจกพุทเทอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าเอโก รูปหนึ่งปาวิสิตวาเข้าไปแล้วนครังสู่เมืองบินดายะเพื่อบินดาอะละพิตวาไม่ได้แล้วภิกขังปิแม้ซึ่งภิกษาเอกังทัพพีหนึ่งสกละนครวาสีนางมาเรนะอาวติตตารวบด้วยอำนาจตตะปัจจัยในภาวะตทิศนะครับเพราะความที่แห่งชนทั้งหลายผู้อยู่ในเมืองทั้งสิ้นโดยปกติเป็นผู้อันมารให้เป็นไปทั่วแล้วถูกมารสิงสถิตหรือดลใจนะครับนิคมิออกแล้วปัตเตนะด้วยทั้งบาทยะถาโทเตนะอันตนล้างแล้วอย่างไรนี่เขาเรียกว่าปัตเตนะเป็นอิทัมภูตะนะครับอาถะครั้งนั้นมารวนว่ามารอุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้วนั่งปัจเจกพุทธังซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นอัญญาตกะเวเสนะด้วยเพศอันใครๆไม่รู้แล้วสัมปตะกาเลในการแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าถึงพร้อมแล้วนครทวารังซึ่งประตูแห่งเมืองปุจิถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญกินจิวัตถุอันว่าวัตถุอะไรอะไรโวอันท่านลัดทางได้แล้วอปิบ้างหรืออิติดังนี้ปัจเจกพุทโธว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าอาหะกล่าวแล้วว่าปณะก็ตะวางอันว่าท่านกริกระทำแล้วอะละพนาการังซึ่งอาการคืออันไม่ได้เมแก่เรากิงหรืออิติดังนี้มาโรนว่ามารอาหะกล่าวแล้วว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นตะวางอันว่าท่านนิวัตติตวากลับแล้ว
ปวิสถะขอจงเข้าไปปุณะอีกอิธานิในการนี้อาหังอันว่าเราณกริสสามิจักไม่กระทำอิติดังนี้บาลีที่ตกไปนะครับคือปุณะปวิสถะอิธานิกริสสามีตินะครับปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าอาหะกล่าวแล้วว่า อหังอันว่าเราณนิวัติสามิจักไม่กลับปุณะอีกอิติดังนี้ตรงนี้ก็คือบาลีว่านาหังนะครับ ตรงนี้สเจหิก็ท่าว่าปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านิวัตไตยะพึงกลับไสโสมาโรนว่ามานั้นอธิมุจจิตวา สิงแล้วสรีเรในร่างกายชนานางแห่งชนทั้งหลายสักละนครวาสีนางผู้อยู่ในเมืองทั้งสิ้นโดยปกติปาหริตวาปรบแล้วปานิงซึ่งฝ่ามือกระยะพึงกระทำหัสนะเกลิงซึ่งการหัวเราะและการเยาะเย้ยปุณะอีกปัจเจกพุทเทครั้นเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าอนิวัตเตไม่กลับแล้วมาโรอันว่ามารอันตรธายิหายไปแล้วตัทถฐานเนเอวะในที่นั้นนั่นเทียวอัฏฐครั้งนั้นโสอิสโร อันว่าชนผู้เป็นใหญ่นั้นทิศวาเห็นแล้วปัจเจกพุทธังซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าอาคัจฉันตังผู้มาอยู่ปัตเตนะด้วยทั้งบาทยะถาโทเตนะอันตนล้างแล้วอย่างไรวะเทียววันทิตวาไหว้แล้วปุจจิถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญกินจิอาหารวัตถุอันว่าอาหารวัตถุอะไรอะไร โวอันท่านลัดทางได้แล้วอปิบ้างหรืออิติดังนี้ปัจเจกพุทโธว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าอาหะกล่าวแล้วว่านิ ขันตัมหาวุโสนะตัดบทเป็นนิขันโตบวกอัมหิบวกอาวุโสนะครับ อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุอหังนั้นว่าเรา จริตวานิขันโตเป็นผู้เที่ยวแล้วออกไปแล้วอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้โสอิตโรนว่าบุคคลผู้เป็นใหญ่นั้นจินเตติคิดแล้วว่าไอโยอันว่าพระผู้เป็นเจ้าอากเทตวาไม่กล่าวแล้ววจนังซึ่งคำมะยาปุจิตังอันเราถามแล้ววัฏติย่อมกล่าวอันยังวจนังซึ่งคำอื่นกินจิอาหารวัตถุอันว่าอาหารวัตถุอะไรอะไรนะลัทธังเป็นของอันพระปัจเจกพุทธเจ้าได้แล้วภวิตติจากเป็นณหามิได้อิติดังนี้อะถะครั้งนั้นอิสโรอันว่าบุคคลผู้เป็นใหญ่โอโลเกนโตแลดูอยู่ปัตตังซึ่งบาทอัสสะปัจเจกพุทธะของพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นทิสวาเห็นแล้วปัตตังซึ่งบาทตุจฉังอันว่างเปล่าอวิสหันโตไม่อาจอยู่สูโรหุตวาปัตตังคเหตุงเพื่ออันเป็นผู้กล้าเป็นรับเอาซึ่งบาทอชานนตายะเพราะความเป็นคืออันไม่รู้เคเหภัตตสะอัตโนนิติตานิติตะภาวังซึ่งความที่แห่งพัดในเรือน เป็นภัตสำเร็จแล้วหรือไม่สำเร็จแล้วแก่ตนวัตวากล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านกาลังยังการโถกังหน่อยหนึ่งอธิวาเสถะ จงให้อยู่ทับเถิดอิติดังนี้นะครับคันตวาไปแล้วขรางสู่เรือนเวเคนะโดยเร็วปุจิตวาถามแล้วว่าภัตตังอันว่าภัตอามหากังเพื่อเราทั้งหลายนิติตังสำเร็จแล้วหรืออิติดังนี้วาจเนครั้นเมื่อคำว่าภัตตังอันว่าภัตตุมหากังเพื่อท่านทั้งหลายนิติตังสำเร็จแล้วอิติดังนี้อุปถาเกนะอันอุปถากวุตเตกล่าวแล้วอาหะกล่าวแล้วตังอุปถากังกะอุปถากนั้นว่าตาตะในพ่ออัญโยบุคโลอันว่าบุคคลอื่นสัมปันนะเวคะตโรผู้มีความเร็วอันถึงพร้อมแล้วกว่าตยากว่าเจ้านัตถิย่อมไม่มีตวางอันว่าเจ้าปัตตวาถึงแล้วตังพระทันตังซึ่งท่านผู้เจริญนั้นชเวนะการเล่นไปสีเคนะอันเร็ววัตวากล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านเทถะขอจงให้ปัตตังซึ่งบาทอิติดังนี้ขเหตวาถือเอาแล้วปัตตังซึ่งบาทเอหิจงมาเวเคนะโดยเร็วอิติดังนี้โสอุปถาโกนว่าอุปถากนั้นปักขันทิตวาเล่นไปแล้วเอกะวจเนนะเอวะด้วยคำคำเดียวนั่นเทียวขเหตวารับแล้วปัตตังซึ่งบาทอาหรินำมาแล้วอิสโรปิแม้นว่าบุคคลผู้เป็นใหญ่ปัตตังยังบาทปูเรตวาให้เต็มแล้วโภชนะสะด้วยโภชนะอัตโนของตนที่มากับปูรธาตุนิยมประกอบเป็นฉัตถีวิภัตแต่ต้องแปลว่าด้วยนะครับอาหะกล่าวเลยว่าตวังอันว่าเจ้าคันตวาไปแล้วสีคังพลันอิมังปัตตังยังบาทนี้สัมปาเทหิจงให้ถึงพร้อมอายตะแก่พระผู้เป็นเจ้าอาหังอันว่าเราเทมิจะให้ปัตติงซึ่งส่วนบุญอิโตทานโตแต่ทานนี้เตแก่เจ้าอิติดังนี้โสอุปถาโกนว่าอุปถากนั้นขเหตวารับแล้วตังปัตตังซึ่งบาทนั้นคันตวาไปแล้วชเวนะด้วยการเล่นไปทัตวาถวายแล้วปัตตังซึ่งบาทปัจเจกพุทธะแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าวันทิตวาไหวแล้วปัญจปฏิติเตนะด้วยอันตั้งไว้เฉพาะซึ่งองค์ห้าอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญเวลาว่าเวลาอุปกัฏฐาใกล้เข้ามาแล้วอาหังอันว่าข้าพเจ้าคโตจะเป็นผู้ไปแล้วด้วยอาคโตจะเป็นผู้มาแล้วด้วยชเวนะด้วยการเล่นไปอติสีเคนะอันเร็วยิ่งอัมหิย่อมเป็นแปลว่าไปแล้วด้วยมาแล้วด้วยก็ได้นะครับตะปัจจัยเป็นกริยากุมภาของอาหังได้นะครับวาหนานิอันว่าภานะทั้งหลายปัญจห้าปันนาสะสัตถีปันนาสะสัตถีสตะวีสติสตะคมนะสมัฏฐานิอันสามารถเพื่ออันไปสิ้น50และ60 และ100และ120โยชนานังแห่งโยชน์ทั้งหลายนิพพัตตุจงบังเกิดเมแก่ข้าพเจ้าพเลนะด้วยผลชวัสสะแห่งการแล่นไปเอตัสสะนั่นเมเมื่อข้าพเจ้าอาคัจฉันตสะมาอยู่ด้วยคัจฉันตสะไปอยู่ด้วยสรีรังอันว่าสรีระสุริยะเตเชนะอันเดชแห่งพระอาทิตย์ตัดตังแผดเผาแล้ว อานานว่าอาญาเมของข้าพเจ้าสุริยะเตชะสติสาเป็นเช่นกับด้วยเดชแห่งพระอาทิตย์โหตุจงเป็นนิพพัตตนิพพัตตฐาเนในที่แห่งข้าพเจ้าทั้งบังเกิดแล้วทั้งบังเกิดแล้วพเลนะด้วยผลตัสสะทานัสสะแห่งทานนั้นปฏิอันว่าส่วนบุญบิณฑปาเตในบิณฑบาตอิมัสมิงนี้สามินาอันนายทินนาให้แล้วเมแก่ข้าพเจ้าอาหารอันว่าข้าพเจ้าภาคีเป็นผู้มีส่วนตุมเหหิทิฏฐธรรมัสสะแห่งธรรมอันท่านเห็นแล้วโหมิจงเป็นนิสันเทนะด้วยผลเป็นเครื่องไหลออกตัสสาปัตติยาแห่งส่วนบุญนั้นอิติดังนี้ปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าวัตวากล่าวแล้วว่าตยาวุตตวจนังอันว่าคำอันท่านกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้โหตุจงมีเถิดอิติดังนี้อากาสิได้กระทำแล้วอนุโมทนังซึ่งการอนุโมทนาว่าพลังอันว่าผลอิจิตังอันท่านปรารถนาแล้วปัตถิตังตุยหังอันท่านตั้งไว้แล้วสมิจตุจงสำเร็จตุยหังแก่ท่านกิปปังเอวะพลันนั่นเทียวสังกัปปานว่าความดำริทั้งหลายสัพเพทั้งปวงปูเรนตุจงเต็มจันโทปนรโสยถาราวกะอันว่าพระจันทร์อันมีในดิถีที่15ยถาตัวนี้ให้แปลว่าราวกะนะครับอิชิตังพลังอันว่าผลอันท่านปรารถนาแล้วปัตถิตังอันท่านตั้งไว้แล้วสมิชันตุจงสำเร็จตุยหังแก่ท่านกิปปังเอวะพลันนั้นเทียวสังกัปปานว่าความดำริทั้งหลายสัพเพทั้งปวงปูเรนตุจงเต็มมณิโชติรโสยถาราวกะอันว่าแก้วมณีชื่อว่าโชติรสแปลว่าราวกะอันว่าแก้วมณีอันมีความรุ่งเรืองเป็นรสอิติดังนี้กิระได้ยินว่าคาถาอันว่าคาถาทั้งหลายทเวสองอิมาวะ เหล่านี้เทียวอนุโมทนาคาถานามะชื่อว่าเป็นคาถาเป็นเครื่องอนุโมทนาปัจเจกพุทธานังของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายโหนติย่อมเป็นมณิรัตนังอันว่าแก้วคือมณีสัพพกามะทะทังอันให้ซึ่งสมบัติอันบุคคลพึงต้องการทั้งปวงบัณฑิเตนะอันบัณฑิตวุจติย่อมเรียกอิติว่ามณิโชติรโส อันว่าแก้วมณีชื่อว่าโชติรสดังนี้ตัทธคาถายังในพระคาถานั้นอิทังปุพพจริตังอันว่าความประพฤตินี้ปุพพจริตังเป็นความประพฤติในการก่อนอัสสะ ตัสสะอุปถากัสสะแห่งอุปถากนั้นโหติย่อมเป็นโสอุปถาโกอันว่าอุปถากนั้นจันทปโชโตเป็นพระเจ้าจันทปโชตอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้จะก็วาหนานิอันว่าพานะทั้งหลายปัญจห้าอิมานิเหล่านี้นิพพัตติงสุบังเกิดแล้วนิสันเทนะด้วยวิบากเป็นเครื่องไหลออกตัสสะกรรมัสสะแห่งกรรมนั้นอัฏฐครั้งนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่งราชาว่าพระราชานิคมิเสด็จออกไปแล้วอุยยานะกีลายะเพื่อทรงกรีธาในพระอุทยานอุเทโนอันว่าพระเจ้าอุเทนจินเตตวาทรงดำริแล้วว่ามยานเราปลายิตับพังพึงหนีไปอัจฉะในวันนี้อิติดังนี้จัมมะปสิพเกทรงยังกระสอบอันบุคคลกระทำแล้วด้วยหนังทั้งหลายมหันตะมหันเตทั้งใหญ่ทั้งใหญ่ปูเรตวาให้เต็มแล้วหิรัญยะสุวรรณสะด้วยเงินและทองทเปตวาทรงวางไว้แล้วกเรนุกะปิเถบนหลังแห่งช้างพังอาทายะทรงพาเอาแล้ววาสุลทัตตังซึ่งพระนางวาสุลทัตตาปลายิหนีไปแล้วชนานว่าชนทั้งหลายอันเตปุระปาลกาผู้รักษาซึ่งภายในแห่งวังทิศวาเห็นแล้วอุเทนังซึ่งพระเจ้าอุเทนปลายันตังผู้เสด็จหนีไปอยู่คันตวาไปแล้วขอให้นักศึกษาได้ติดตามในตอนต่อไปนะครับ